น้ำตาล High fructose corn syrup นะคะ กินแล้วจะมีผลยังไงกับร่างกายของเรานะคะก็ไปฟังอย่าลืมกดใจกดแชร์นะ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่พรจะนำมาลงค่ะ น้ำตาล High fructose corn syrup นะคะทำจากข้าวโพดค่ะ ผ่านกรรมวิธีบางอย่างนะคะทำให้มีรสชาติหวานขึ้นค่ะ และมีราคาถูกลงด้วยค่ะ น้ำตาลชนิดนี้นะคะ ร่างกายของเรานะคะ เผาผลาญได้แค่ที่ตับค่ะ ถ้ากินเกินเข้าไปนะคะ ร่างกายก็จะไปเก็บสะสมไว้ที่ตับค่ะ และร่างกายนะคะไม่สามารถนำน้ำตาลชนิดนี้นะคะ ไปใช้เป็นพลังงานได้ค่ะ น้ำตาล High fructose corn syrup ชนิดนี้นะคะ จะไม่ไปกระตุ้นฮอร์โมนอิ่มค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจะทำให้เราค่ะรับประทานเข้าไปในปริมาณที่มากเกินความจำเป็นนะคะ มีอยู่ในพวกขนมถุงๆทั้งหลายนะคะ แล้วก็น้ำอัดลมค่ะ ซอสต่างๆนะคะ บางยี่ห้อใช้น้ำตาล High fructose corn syrup ค่ะ เพราะว่ามีราคาที่ถูกนะคะ และเพื่อนๆลองสังเกตตัวเองดูนะคะ เวลาเรารับประทานพวกน้ำอัดลมหรือขนมถุงนะคะ พวกนี้เราจะรับประทานได้ในปริมาณที่มากนะคะ โดยที่เราไม่รู้สึกอิ่มเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อาหารทุกชนิดนะคะมี 2 ด้านเสมอค่ะ การรับประทานในปริมาณที่มากจนเกินไปนะคะ ก็อาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้ค่ะ น้ำตาล High fructose corn syrup ก็เช่นกันนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมนะ อย่างน้อยก็ไม่ควรเกิน 6 ช้อนชาต่อวันค่ะ และเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจลดน้ำหนักลดไขมันนะคะ คอมเมนต์อายุน้ำหนักส่วนสูงได้เลยค่ะ